คู่ของเราเนี่ยยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ตอนนี้เชียงรายกับเมืองกาญ หนึ่งหนึ่ง นะครับชลบุรีนำตราด สามศูนย์ แล้วก็แบงคอกนำราชบุรี หนึ่งศูนย์ อาแล้วครับ จักรพันธ์ไหลมาลูกนี้นฤบดินทร์โดนเสียบผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับอ้าวมา ทักไม่ได้ครับกำลังจะมีประตูครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ลุ้นลูกจุดโทษครับจังหวะลุยเข้าไปของนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับ
นี่สะใจเลยครับนฤบดินทร์สามารถเรียกจุดโทษได้ครับจังหวะที่เข้าบอลพลาดไปของสราวุธกัญญาณบัณฑิตนะครับดูครับจังหวะทำชิ่งจักรพันธ์นี่หลอกจังหวะนี้ได้ได้สวยนะครับจ่ายหักหลังมาให้นฤบดินทร์ครับที่เติมเกมขึ้นมาครับแต่ว่าสราวุธเนี่ยสไลด์เนี่ยขวางไว้เลยครับจังหวะนี้นี่ครับแล้วผู้ตัดสินนี่ไม่รอช้าเลยครับเป่าด้วยความมั่นใจครับและเจ้าตัวก็ยอมรับด้วยครับสราวุธลูกนี้
คือลูกนี้นี่แล้ว วี อาร์ ก็เช็คอย่างเร็วนะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันจังหวะเขาจะชัดเจนมากนะครับ เอาละครับต้องดูว่าใครยิงด้วยนะครับเพราะบุรีรัมย์นี่มีตัวยิงจุดโทษดีๆหลายคนนะครับ
โอ้โหน่าจะไม่พ้นสุประโชคสารชาตินะครับที่จอมยิงจุดโทษอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะวัดกับสมพรยศ
นี่ครับไม่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ครับ
บอกแล้วครับมีตัวยิงหลายคนซาเมลโรซ่าในช่วงหลังไม่ค่อยมีสกอร์ครับก็เลยขอซะหน่อย เอาละครับโลซ่าเจอกับสมพรยศครับ ขึ้นนำตอนนี้นี่เวลานี่เหลือไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วด้วยนะครับ ก็ต้องชมจังหวะของจักรพันธ์นะครับที่ให้แล้วก็การเติมเกมบุกของนฤบดินทร์นะครับ ครับจะได้ใส่สกอร์จะได้ถึงนับหนึ่งหรือเปล่าครับทางฝั่งเจ้าบ้าน ซามูเอลโรซ่าครับ ย่องย่องมาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหยังเข้าไปได้ครับสมพรยศนี่เสียดายเลยครับเดาใจถูกนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกครับ
โอ้โหนี่เกือบไปเหมือนกันครับแฟนบอลเจ้าถิ่นครับบุรีรัมย์เกือบใจหายครับจังหวะยิงนะครับของสเปลโรซ่าครับสมพรยศนั้นพุ่งไม่ถูกทางแล้วนะครับโอ้แต่สุดท้ายบอลยังลอดแขนนะครับของสมพรยศเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสมูเอลโรซ่ายิงจุดโทษให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดในนาทีที่เจ็ดสิบสองครับโอ้โหนี่เซ็งเลยครับต้องมาปรึกษากับนักโรซิก้าหน่อยแล้วนะครับมาริโอยูบับสกี้เดี๋ยวอาจจะมีการขยับตัวผู้เล่นอีกแล้วนะครับ
สำรองเกมรุกนี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับทั้งกรวิทยสานะครับทั้งศรีหนาสุทธิศักดิ์นะครับวงศกรชัยกุลเทวินแล้วก็สหรัฐกัญญาโรจน์นะครับ
อืมนี่ครับโอ้โหจังหวะโอ้โหมือเดียวมือซ้ายครับปัดนี่อยู่ครับ
จริงจะว่าไป
ลอดแขนนิดเดียวเหมือนกันนะ
ลูกนี้สมพรก็น่าจะปัดออกนะครับ
โอ้โห ครับ
โอ้น่าเสียดายครับคือคนยิงก็โล่งใจครับส่วนคนที่เกือบจะเซฟได้ก็เสียดายสุดๆเลยครับ
อืม
นี่ก็โล่งใจเหมือนกันครับประธานสโมสรคุณเนวินชิดชอบครับแล้วก็โค้ชจากอเล็กซานเดร์กามา
เอาครับก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับสำหรับ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ